สนุกสนานเพลิดเพลินกับครูเบสพร้อมเครื่องดนตรีเยอะแยะมากมาย มาเริ่มเลย เริ่มจากร้องก่อน เดี๋ยวก็ตบมือก่อน ร้องให้ได้ก่อน ยังจำได้ไหม จำได้ไหม สวัสดี ที่พบกัน ผูกสัมพันธ์ สวัสดี สวัสดี รวมคลื่นเพลง ร้องบรรเลง เพลงของเรา ยังจำได้ไหม เพลงสวัสดีอาทิตย์ที่แล้ว โอ้โห ลืมแล้ว ทำยังไงดี ครับ จำได้ไหมครับ อีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่ง ร้องตาม ร้องตาม ใครยังจำ ใครลืมแล้วนะ ร้องตามมาใหม่นะ 1 2 3 สวัสดี ที่พบกัน ผูกสัมพันธ์ สวัสดี สวัสดี รวมคลื่นเครง ร้องบรรเลง เพลงของเรา สวัสดี ที่พบกัน ผูกสัมพันธ์ สวัสดี สวัสดี รวมคลื่นเครง ร้องบรรเลง เพลงของเรา ตอนนี้เห็นโยฮันพยายามตบมืออยู่เนาะ ยังจำได้ไหม แล้วเราจะตบมือยังไงน่ะ เพลงสวัสดี จะตบมือยังไงล่ะ เพลงสวัสดี เราดูร่มเนาะ ดูบรรทัดที่1ก่อน เป็นร่มกลาง3อันใช่ไหม แล้วก็เป็นร่มหุบ1อัน ร่มกลางให้ตบมือ ร่มหุบให้แบมือออก ก็เป็นตบ ตบ ตบ แล้วก็กางออกใช่ไหม ตบ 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 แล้วก็กางออก ทีนี้เราก็เติมเนื้อเพลงลงไปเป็น สวัสดี แบมือออก ที่พบกัน แบมือออก ผูกสัมพันธ์ สวัสดี แล้วก็แบมือออกใช่ไหม สวัสดี รวมคลื่นเครง ร้องบรรเลง เพลงของเรา ได้ใช่ไหม ทีนี้ตบมือไปพร้อมกับครูเลย แล้วก็ร้องด้วยเนาะ ทั้งตบทั้งร้องเลย เตรียมตัวเอามือขึ้นมา กำลังดูอยู่ว่าใครไม่เอามือขึ้นมา เอามือขึ้นมา หน้ากล้องมาโชว์กล้องหน่อย เตรียมตัวตบมือ แล้วก็ร้องด้วยนะ เตรียมตัวนะ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ไป สวัสดี ที่พบกัน ผูกสัมพันธ์ สวัสดี สวัสดี รวมคลื่นเพลง ร้องบรรเลง เพลงของเรา บางคนเนี่ยตบมือถูกแต่ว่ายังร้องไม่ถูกเนาะต้องทั้งร้องและตบมือให้ได้ด้วยมาใหม่ไม่นั้นจะขึ้นเพลงใหม่เดี๋ยวลูกก็ลืมเนาะเอาเพลงเก่าให้ได้ก่อนมา 1 2 3ไปสวัสดี ที่พบกันเอาใหม่ร้องด้วยร้องด้วยพยายามร้องด้วยกำลังดูปากอยู่ว่าปากใครไม่ขยับเนาะ มา1 2 3ไป สวัสดี ที่พบกัน ผูกสัมพันธ์ สวัสดี สวัสดี รวมคลื่นเพลง ร้องบรรเลง เพลงของเรา พอไหวพอไหวบางคนเริ่มได้แล้ว ปิดไมค์ก่อนเนาะไม่นั้นเนี่ยเสียงมันจะสะท้อนเข้ากัน อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งนะครั้งเดียวแล้ว1 2 3ไป สวัสดี ที่พบกัน ผูกสัมพันธ์ สวัสดี สวัสดี รวมคลื่นเพลง ร้องบรรเลง เพลงของเรา ต่อไปเพลงสวัสดีเนี่ย จะเป็นเพลงที่เอาไว้ร้องตอนที่เราจะเริ่มเรียนเนาะทุกคาบเลยเราจะร้องเพลงสวัสดีกันก่อน ทีนี้ครูจะเล่นกีตาร์แล้วร้องเพลงเราตบมือตามล่มเหมือนเดิมนะตบมือตามล่มนะ แล้วก็ร้องไปด้วยนะ1 2 3ไปสวัสดี ที่พบกัน ผูกสัมพันธ์ สวัสดี สวัสดี รวมคืนเพลง ร้องบรรเลง เพลงของเรา ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ ทีนี้วันนี้เราจะมาต่อเพลงใหม่แล้ว ไม่เอาเป็นสวัสดีแล้ว วันนี้เป็นเพลงภาษาอังกฤษครึ่งหนึ่งภาษาไทยครึ่งหนึ่งรวมกันเลย <laughs> เป็นยังไงล่ะเพลงนี้นะเรามาฝึกอ่านก่อนครูร้องให้ฟังก่อนดีกว่าหนึ่งรอบนะ ดังนี้ B E A R bear B E A R bear bear คือหมี bear คือหมี อีกครั้งนะ B E A R bear B E A R bear bear คือหมี bear คือหมี สั้นๆนิดเดียวเอง เพลงนี้เดี๋ยวเราจะต้องเอามาอัดคลิปวิดีโอส่งครูด้วย ต้องร้องให้ได้นะเพลงนี้ อาทิตย์นี้มีการบ้านบอกแล้วเนาะ เรามาเริ่มอ่านก่อน อันแรกนะ บรรทัดที่1 B E A R bear เอาอ่านตาม 3 2 ไป B E A R bear อีกครั้งนะ 1 2 3 ไป B E A R bear ได้ไหมได้ไหม เป็นภาษาอังกฤษเลย เห็นไหมวันนี้เราร้องเพลงภาษาอังกฤษแล้ว อีกครั้งนะ B E A R bear อีกครั้ง 3 ไป B E A R bear ได้นะ ได้นะ บรรทัดที่2ก็เหมือนกับบรรทัดที่1ก็ B E A R bear เหมือนกันเลย ส่วนบรรทัดที่3ร้องอย่างนี้ bear คือหมี bear คือหมี ร้องพร้อมกัน 3 ไป bear คือหมี bear คือหมี ทีนี้4บรรทัดติดกันเลยนะ เดี๋ยวครูอ่านให้ฟังก่อน 3 ไป B E A R bear B E A R bear bear คือหมี bear คือหมี ได้ไหมได้ไหม ทีนี้ลองอ่านตามนะ 1 2 3 ไป B E A R bear B E A R bear bear คือหมี bear คือหมี ต้องสุ่มแล้วต้องสุ่มสักหนึ่งคนสักหนึ่งคน เอาใครดี ต้องอ่านให้ครูฟังหน่อย เอาเพลงนี้เลย เอาครับ ยกมืออยู่ เอาเลยลูก มาเลย
BEAR Bear
โอเค สั้นๆเองเอาขอผู้หญิงหนึ่งคน ขอผู้หญิงอีกหนึ่งคน ใครก็ได้เปิดไมค์แล้วก็ลองท่องมาเลย เปิดไมค์แล้วก็ท่องมาเลยขอเป็นผู้หญิงหนึ่งคนผู้ชายแล้วหนึ่งคน ใครก็ได้เอาเลยลูก ใครเปิดก่อนได้ท่องก่อน <laughs> เอาเร็ว อ่ะมาเลย ไม่มีเหรอไม่มีผู้หญิงอาสาสมัครเลยเหรอ งั้นต้องเรียกชื่อแล้วแหละ ต้องเรียกชื่อแล้วแหละ เอาเป็น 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 เอาเป็นใครดี กำลังดูอยู่ เอาเป็นต้นไม้ <laughs> เอาต้นไม้ เอาต้นไม้ท่องมา ต้นไม้หาย ต้นไม้ท่องมาหน่อยครับ ต้นไม้หายไปไหนแล้ว <laughs> เอาคนอื่นเอาคนอื่นเอาลิซ่าเอาลิซ่า ลิซ่ามาเลยลูก
BEAR
แบ B
BEA
A R แบ แบ คือ แบคือหมี โอเคถูกต้องเรียบร้อยจบแล้วทีนี้เรามาฝึกร้องเลยเรามาฝึกร้องแล้วเราไม่ท่องแล้วเรามาฝึกร้องเลย B E A B E A R bear ได้ไหม B E A R bear อีกครั้งนะหนึ่งสองสามไป B E A R bear B E A R bear bear คือหมี bear คือหมี สั้นๆเองเนาะพร้อมกันนะหนึ่งสองสามไป B E A R bear B E A R bear bear คือหมี bear คือหมี B E A R bear B E A R bear bear คือหมี bear คือหมี B E A R bear B E R bear bear คือหมี bear คือหมี โอ้โหเต้นแล้วเริ่มเต้นแล้วไปอย่าเพิ่งเต้นก่อนใจเย็นๆเอาใหม่เอาใหม่ B E A R bear B E A R bear bear คือหมี bear คือหมี B E A R bear B E A R bear bear คือหมี bear คือหมี ประมาณนี้ประมาณนี้ ทีนี้ เรามาตบมือกันเราจะตบมือแล้ว ตบมือเป็นเพลงแบแล้วเราจะตบมือยังไงล่ะ ตบมือตามคำร้องเลยใช่ไหม B E A R bear แล้วเราก็แบมือออกอีกครั้งหนึ่ง B E A R bear แบมือออก B E A R bear แบมือออก แบคือหมี แบมือออก แบคือหมี แบมือออก อีกครั้งนะหนึ่งสองสามไป B E A R bear B E A R bear หยุด bear คือหมี bear คือหมี อีกครั้งนะหนึ่งสองสามไป B E A R bear B E A R bear bear คือหมี bear คือหมี ทีนี้ตอนที่เราเป็น B E A R bear มันเร็วใช่ไหม ไอการที่มันตบเร็วๆอ่ะเขาเรียกว่าเรากำลังตบมือแบบ ที่เป็นร่มสองอันอ่ะจำได้ไหม ร่มกลางสองอันอ่ะมันก็จะต้องตบๆใช่ไหมก็เป็น B E A R bear ปุ้ง ทีนี้เรามาดูหน้าสุดท้ายกัน มาดูร่มนะมาดูร่มบรรทัดที่หนึ่ง บรรทัดที่หนึ่งเป็น โรฮันลูกปิดไมค์ก่อน <laughs> เสียงมันสะท้อน ครับ โอเคปิดแล้ว ทีนี้บรรทัดที่หนึ่งที่เป็นสีฟ้าเนาะเราดูร่มนะร่มมันจะเป็นร่มสองอันใช่ไหมมันก็จะต้องเป็นตบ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 แล้วก็ตบแล้วก็หยุดใช่ไหม ตบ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 หยุดตบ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 หยุดได้ไหมได้ไหมลองดูอีกครั้งนะเอาบรรทัดที่มันเป็นบรรทัดที่สองนั่นแหละแต่ว่ามันเป็นเลขหนึ่งใช่ไหมนั่นแหละตบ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 หยุดตบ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 หยุด เจ๋ง เจ๋งลองตบมือให้ดูหน่อย ที่เป็นล่มบรรทัดที่สองอ่ะตบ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 หยุดตบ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 หยุด ได้ยินอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่เอาอีกสักคนอีกสักคน เอาเป็นกัปตันกัปตันตบมือให้ดูหน่อยตบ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 หยุดตบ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 หยุด โอเค ไม่เปิดไมค์แต่ว่าได้เห็นปากเนาะเห็นปากตบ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 หยุดอยู่โอเคถือว่าถูกต้อง ถูกต้อง ทีนี้เราก็ใส่เนื้อเพลงเข้าไปสิเป็น B E A R B หยุด B E A R B หยุดได้ไหม ได้ไหมบรรทัดที่หนึ่งนะ B E A R B หยุด B E A R B หยุด บรรทัดที่สองที่เป็นสีเหลืองๆส้มๆเนาะ มันก็คือแบคือหมี แบคือหมีแล้วเราจะตบมือล่มยังไงล่ะที่เป็นเลขสองนะ มันก็คือล่มกลางใช่ไหมสามอันแล้วก็เป็นล่มหุบก็เป็นแบ คือหมีหยุดแบ คือหมีหยุดได้ไหมเอาบรรทัดที่สองนะ สามไปแบคือหมี แบคือหมี ตบตามด้วยตบตามด้วยเอามือขึ้นมา เอาบรรทัดที่สองนะหนึ่งสองสามไป แบคือหมีหยุดแบคือหมีหยุดได้ไหม ทีนี้เอาบรรทัดที่หนึ่งกับสองมาต่อกันเลย บรรทัดที่หนึ่งกับสองนะเตรียมตัว หนึ่งสองสามไป B E A R B หยุด B E A R B หยุด B คือหมีหยุด B คือหมีหยุด ได้ไหมได้ไหม อีกครั้งนะอีกครั้งหนึ่ง หนึ่งสองสามไป B E A R B หยุด B E A R B หยุด B คือหมีหยุด B คือหมีหยุด ได้ไหมได้ไหม ต้องสุ่มแล้วต้องสุ่มแล้ว ต้องสุ่มคนที่ร้องแล้วก็ตบมือสักหนึ่งคน เอาใครดีอ่ะ เอาพิรดา พิรดาทำให้ดูหน่อยครับ B E A R B หยุด B E A R B หยุด B คือหมีหยุด B คือหมีหยุด ลองดู พิรดาเปิดไมค์ก่อนลูก <laughs> มาเลย ร้องด้วยร้องด้วยร้องด้วย ร้องถูกไหมร้องถูกไหม ลูกตบมือถูกครูเห็นแล้วแต่ลูกไม่ได้ร้องอ่ะ ครูไม่ได้ยินเสียงลูกร้องอ่ะ ไม่เป็นไรถือว่าตบมือถูกกันแล้วกัน ขออาสาสมัครหนึ่งคน ใครก็ได้หนึ่งคน มาเร็ว โยฮานเหรอเอาโยฮานยกมือก่อนโยฮานครับมา ร้องแล้วก็ตบมือด้วย โอเคถูกต้องแล้วถูกต้องแล้ว ขอผู้หญิงหนึ่งคน ขอผู้หญิงอีกหนึ่งคน เอาเชอแตมดีกว่าเพราะว่าเชอแตมเล่นดินสออยู่ <laughs> เชอแตมร้องให้ฟังหน่อยแล้วก็ตบมือด้วย B E A R B หยุด B E A R B หยุด B คือหมีหยุด B คือหมีหยุด มาเลย B คือหมี B คือ โอเคยังลืมนิดหน่อยแต่ก็ได้อยู่ได้อยู่ โอเคโอเคทีนี้เรามาดูบรรทัดที่3บรรทัดที่3กับบรรทัดที่4คืออะไร คือให้เราร้องเพลงในใจแล้วเราตบมืออย่างเดียว เป็นยังไงเราร้องเพลง B A R B เนี่ยแหละแต่ว่าเราร้องไว้ในใจนะเราไม่ต้องออกเสียงออกมาแล้วเราก็ตบมืออย่างเดียวมันก็จะเป็นอย่างนี้ เหมือนกันเลยเป็น B E A R B ใช่ไหม B E A R B หยุด B คือหมีหยุด B คือหมีหยุดแต่เราไม่ต้องร้องเราร้องในใจ เราร้องในใจจนจบเพลงเนาะทีนี้เรามาต่อกันเลยบรรทัดที่1 2 3 4เนาะเมื่อกี้อ่ะ เดี๋ยวทำให้ดูนะ ครูทำให้ดูก่อน 1 2 3 4เลย 1 2 3ไป B E A R bear หยุด B E A R bear หยุด bear คือหมีหยุด bear คือหมีหยุด แล้วก็ตบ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 หยุด ตบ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 หยุด ตบตบตบหยุด ตบตบตบหยุด อันนี้แหละที่เราจะต้องอัดคลิปส่งมาให้ครูเนาะ รอบแรกก็คือร้องเพลงพร้อมตบมือ รอบที่สองคือตบมืออย่างเดียว ประมาณนั้น ทีนี้เดี๋ยว ลองอีกสักครั้งหนึ่ง อีกสักครั้งบางคนยังงงอยู่เนาะ อีกครั้งนะ 1 2 3 ไป B E A R bear หยุด B E A R bear หยุด bear คือหมีหยุด bear คือหมีหยุด ตบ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 หยุด ตบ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 หยุด ตบตบตบหยุด ตบตบตบหยุด ได้ไหมได้ไหม ต้องลองอีกหนึ่งคนแล้ว ต้องให้สักคนสาธิต เอาใครดี เอาใครอาสาดีอ่ะ ใครอาสาทำให้ดูหน่อยเร็ว
D E A R
มาเลยครับลูก น้องหวีอ่ะ มา ไหนล่ะ หายไปแล้ว <laughs> ต้องเรียกชื่อใช่ไหม ถึงจะโต ถึงจะออกมาทำอ่ะ ถ้าเรียกชื่อเนี่ย ครูเรียกใครดีนะ ครูเรียกต้นไม้ดีกว่า เพราะว่าต้นไม้ยังไม่ตอบครูเลยเมื่อตอนเมื่อกี้อ่ะ ต้นไม้มา ต้นไม้ทำให้ดูหน่อย ครูทำให้ดูก่อนหนึ่งรอบนะ ต้นไม้ <laughs> ต้นไม้หายอีกแล้ว 1 2 3 ไป B E A R bear หยุด B E A R bear หยุด bear คือหมีหยุด bear คือหมีหยุด แล้วก็ตบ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 หยุด ตบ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 หยุด ตบตบตบหยุด ตบตบตบหยุด ต้นไม้มา เร็ว รอบเดียว มาเลย เปิดไมค์ด้วย เปิดไมค์ด้วย ไม่ได้ยิน ต้องร้องด้วย โอเค เห็นมืออยู่แต่ว่ายังไม่ได้เปิดกล้องเนาะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาคนอื่นก็ได้ <laughs> เอาคนอื่นก็ได้ เอาใครดี เอาใครดีอะเจ๋งก็ทำแล้ว เอาเชอแตมอีกคนหนึ่งอะอีกหนึ่งเชอแตมอะลูกตบมือให้ดูหน่อยไม่ใช่เชอแตมคน ไม่ใช่เชอแตมน้องโชกุนนะ มาเลยมาเลยเร็วๆ <laughs> ได้ไหม ไม่ได้เหรอ เอา งั้นเอาผู้ชาย เอาใครดีอะใครอาสาเอาหนึ่งคน หนึ่งคนเร็ว จะจบแล้วหนึ่งคนใครก็ได้ทำให้ดูหน่อยเปิดกล้องแล้วทำเลย เอาเลยลูก มาเลย แบ คือมีหยุดแบคือมีหยุดแล้วก็ตบมือตบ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  ตบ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  ตบตบตบ ตบตบตบ ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้โอเคทีนี้เนี่ยเดี๋ยวครูจะส่งหน้านี้เนี่ยลงไปในกลุ่มไลน์เนาะแล้วก็โน้ตเอาไว้แล้วลูกก็ฝึกซ้อมรอบแรกก็คือร้องและตบมือรอบที่สองคือตบมืออย่างเดียวนะ แล้วก็ส่งเป็นคลิปวิดีโอมาให้ครูเนาะเพราะว่าเราก็ไม่มีการบ้านมา2 อาทิตย์แล้ว อาทิตย์นี้ต้องมีการบ้านหน่อยแล้ว <laughs> โอเคโอเค อ่ะเรียบร้อย